สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง เคยูเอ็ม รถบรรทุกมือสองนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเจนอีกเช่นเคยค่ะ มีใครกำลังมองหารถ6ล้อตู้เย็นบ้างไหมนะ ถ้ามีนะคะ เชิญทางนี้เลยค่ะ วันนี้นะคะ เจนจะมาแนะนำรถคันนี้เลย 6 ล้อตู้เย็นนะคะ เป็นของ ISUZU NPR 150 แรงนะคะ ปี 56 สภาพของน้องก็ยัง กริบอยู่เลยนะคะ ยังสวยอยู่เลยนะ คันนี้นะคะเรายังไม่ได้ล้างเลยนะ เราก็นำมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ คันนี้นะคะยางจะอยู่ที่ประมาณ 60-70% เลยนะคะ คัสซีเป็นคัสซีเดิมเลยนะคะ คัสซีสวยมาก ไม่ผุไม่บวมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในตู้กันบ้างดีกว่าว่า น้องนั้นสภาพเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขนาดของภายในตู้นะคะ กว้าง 2 เมตร 10 เซนนะคะ ยาว 4 เมตร 98 เซนและสูง 2 เมตรค่ะ จะบอกว่าคันนี้นะคะทำความเย็นอยู่ที่ 0 องศานะคะทุกคน สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถไปใช้งานอยู่นะคะ ก็สามารถเข้ามาชมกันที่เต็นท์ก่อนได้เลยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างว่าเป็นอย่างไรไปกันค่ะ และนี่นะคะคือภายในตัวรถนะคะทุกคน คันนี้นะคะไมล์จะอยู่ที่ประมาณ 38,000 ค่ะ ถือว่าน้อยมากเลยนะคะ กับปี 56 นะคะ แล้วไมล์อยู่ที่ประมาณ 38,000 จะบอกว่าข้างในนะคะ ภายในครบค่ะ มีวิทยุแอร์เย็นนะคะ สภาพคือจะบอกว่าคนเก่านะคะ เจ้าของคนเก่าดูแลรถดีมากเลยค่ะ อยากรู้ราคาไหมคะ ถ้าอยากรู้ราคาไปข้างล่างกันดีกว่าค่ะ ค่ะ และนี่คือสภาพโดยรวมของรถคันนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างถูกใจกันไหมเอ่ย ย้ำอีกทีนะคะ นี่คือ 6 ล้อตู้เย็นนะคะ ISUZU NPR 150 แรงนะคะ ปี 56 นะคะ คันนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 750,000 บาทนะคะ และ มีเงิน 150,000 บาท ก็สามารถเอารถคันนี้ไปได้แล้วนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับเครดิต ของลูกค้าด้วยนะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจก็สามารถเข้ามาชมที่เต็นท์เราก่อนได้นะคะ เส้นทางการมาก็อยู่เส้นเลี่ยงเมืองชลบุรีค่ะ ทางไปบางแสนนะคะ หรือจะโทรมาสอบถามข้อมูลก่อนก็ได้นะคะ ที่เบอร์ 0813739793 ค่ะ คลิปหน้าเจนจะพาไปรีวิวรถคันไหนนะคะ ต้องติดตามนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
วันไม่เอาแต่เติมเงินทองพี่ก็ไม่หานะเธอบอกมันดูไม่ดีเธอชอบคนที่มันมีฐานะกูกะจะไปเอาตังค์อยู่แล้วอยู่ดีมันโทรมาหาเอ้ยกูไปดีกว่าเอ้ยกูไปดีกว่าตัวเธอไม่ชอบที่เราไม่ทำอะไรเลยนอกจากเติมอย่าไม่พาเธอไปชมที่ใหม่ๆควรอยู่เก่าๆเดิมๆไอ้หนุ่มรูปหล่อสปอร์ตกันใหม่ถูกใจเธอไปเลยเธอเผอิญไม่น่าต้องคิดต้องนุกต้องพลอยกันนี้เด็กไม่เพลิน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  เพลิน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 